เฮ้ย
เรียกน้องวินน้องวิน
อะไรพี่
บ้าไปแล้ว
就这么มือ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องวิน
พี่ผมเรียกผมซื้อใครมา
น้องวินพาใครมา
ไม่ได้พาใครมาเลย
ท่านอาจารย์ท่านหมอผีบอกว่ามีผู้หญิงตามมาด้วยดู
อ๋อ
เฮ้ยขนลุกเลย
ผมว่าอุ้ยทุกคนผมขนลุกจริงนะผมว่า หนางไม้แน่ๆเลย เฮ้ย
这我是困我的。
อยู่ดี เฮ้ยอยู่ดีท่านเอ้ยไม่ใช่ดิหมอผีคนนี้มัน อีชื่อ เฮ้ย เฮ้ยพี่เชนพี่เชน เฮ้ย
น้องวิน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยใครหัวล้อวะพี่
对呢，你不能你
เขาบอกว่าน้องวินมีคนตามมา
有书，
ใครอะพี่
พี่จะรู้เหรอเอ็งไปทำอะไรมันไม่ดีไม่ร้ายมา
我就不问
ไม่ใกล้นางไม้ไง ไม่ดี ไม่ดีเหรอ
มาลู ไอ้ทำบ้านเนี่ย ตัวอี
นี่ครับพี่ซีทุกคนซึ่งท่านหมอผีก็ได้ทำพิธีแล้วนะครับว่าตอนเนี้ยน้องวิน
哈头，
เหมือนกับน้องวินโดน
全部问哈头，
ไม้ ตามติดตัวอยู่ขึ้นคออยู่ตลอดเลยพี่
真的，哈头，托，
ท่านหมอผีคนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนดีนะพี่
无处，
ดูดิ
给了老呢，你不来你给了老，有对呢，我妈的叫这个，那个对，你听你要的，哎，拜拜喽。
เฮ้ยพี่เชน พี่เชนช่วยผมด้วยพี่
ว่าไง พี่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
五个的。
พี่เช น พี่เชนอ่ะพี่เชนช่วยผมด้วย
น้องวินตั้งสติไว้เดี๋ยวก็หาย
พี่เชนอ่ะพี่เชนช่วยผมด้วย
那么的呀？
ก็ครับสวัสดีครับจากช่องน้องวินคนเล็กกะพีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนเล็กกะพีนะคนดูก็ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะก็ทุกคนก็วันนี้ผมก็ได้มากับพี่เชนนะมาพิสูจน์ป่าช้ากำลัง30 ปีนะ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมจะพาน้องวินกลับมาพิสูจน์กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ที่ผมเจอไอ้หมอผีกะเหรี่ยงนะครับที่ผมทำลายพิธีมันเนี่ย
ใช่
ซึ่งเหมือนกับว่าเหมือนไอ้หมอผีกะเหรี่ยงเนี่ยเล่นของใส่ผมนะครับผมเลยต้องให้น้องวินพาผมไปหาท่านอาจารย์น้องวินนะครับเพราะอาจารย์น้องวินบอกว่า
ใช่ ใช่
ไอ้หมอผีคนนี้มันมีวิชาอาคมมากเลยแต่ผมเป็นคนผิดเองนะพี่
ครับ
FC ทุกคนที่ผมไปทำลายพิธีเขา
ใช่
ถ้าเป็นไปได้อะเราต้องคุยเขาดีๆก่อนนะว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ทำอะไรหรือว่าเขาเป็นคนดีหรือคนชั่วเราก็ไม่รู้นะแต่
ผม
วิชาเขาอะเหมือนกับว่าเก่งกล้ามากเลยนะ พี่ FC นะก็ในค่ำคืนนี้เราจะเจอหมอผีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่
คน
FC ถ้าเจอก็ผมจะเข้าไปคุยกับหมอผีนะว่าผมจะมาขอโทษนะครับก็ที่ผมได้ไปทำลายพิธีเขาผมก็จะถามว่าทำไมต้องมาเล่นของใส่ผมด้วยทั้งที่ผมมีเจตนาดีนะที่จะไม่ไปทำร้ายเขานะผมแค่อยากรู้ว่าทำไมต้องมาทำพิธีณบริเวณตรงนี้ด้วยและตรงที่ป่าช้าเนี่ยหรือว่า
ครับ
จะเหมือนกับว่า ใช้พิธีอัญเชิญดวงวิญญาณให้เป็นสมุนของเขาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทำร้ายชาวบ้านหรือเปล่าเราก็กลั
ใช่กลัวเหมือนกัน
วจุดนั้นนะครับผมเลยไปทำร้ายพิธีเขานะครับแต่ผมดูแล้วก็ผมคิดว่าไอ้หมอผีกะเหรี่ยงคนเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนดีนะพี่ FC ทุกคน
ใช่ครับ
ผมคิดว่าเขาแค่เหมือนกับว่าต้องการดวงวิญญาณเนี่ยเพื่อจะ
ไปเป็นพวกสมุนมันนะ
เป็น สมุนเพื่อจะกลับฝั่งพม่านะครับเพราะถ้ากลับพม่าเนี่ยเหมือนว่ามันมีหมอผีคนหนึ่งครับที่อยู่ฝั่งพม่าเนี่ย
ใช่ ใช่
เล่นงานเขาหนักเขา ผมท่านอาจารย์ของน้องวินเล่าให้ผมฟังนะว่าเขา มีหมอผีอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งพม่าที่เล่นงานเขาเพื่อมันต้องการเอาดวงวิญญาณดวงเนี้ยไปเป็นลูกสมุนเพื่อไปแก้แค้นไอ้หมอผีคนนั้นนะพี่
นี่ใช่ ไปแก้ ใช่ไปแก้แค้นใช่
FC ทุกคนก็วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะได้เจอหมอผีหรือไม่ได้เจอก็ขอให้กำลังใจเราทั้งสองคนนะพี่ FC นะก็ในคืนนี้ผมตั้งใจมากนะถ้าผมเจอหมอผีเนี่ยผมจะไปขอโทษเขานะแล้วผมก็จะถามว่าอย่ามาทำร้ายผมอีกเลยผมก็ไม่ได้เจตนาที่จะไปทำร้ายพิธีเขานะพี่
จำ ครับผม ใช่
FC ทุกคนเอาอย่างนี้นะถ้าไม่เสียเวลาเราไปกันไหมน้องวิ
เดี๋ยวเราไปกันเลยพอเดี๋ยวตอนนี้ก็ดึกแล้วคุณดูไปไปครับผม
ไปแล้วครับ ใช่ครับ พอตอนนี้ผมก็อยู่ทางเข้าของป่าช้ากำลัง 34 นะพี่
ใช่พี่ครับ
FC ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมกับน้องวินเนี่ยใช่เดี๋ยวผมกับน้องวินเนี่ยจะเข้าไปที่ตัวป่าช้ากะเหรี่ยงนะครับเราไม่รู้เราจะไปเจอหมอผีกะเหรี่ยงหรือเปล่านะพี่
พี่เชนนำหน้าไปเลยนะ ใช่ครับพี่
FC ทุกคน
คือเราเดินมาเนี่ยเราคือเราตั้งแต่เรานั่งเปิดกล้องคือเหมือน ผมสัมผัสนะ เหมือนผมก็ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีคนนี้เป็นคนดีหรือคนชั่วไงพี่เหมือนพี่ไปยุ่งกับพิธีมันมั้งมันก็เลยจัดการพี่ไง
ไปทำลายพิธีมันใช่
แต่คือถ้าอาจารย์ผมบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนดีนะเพราะว่าเขาอยากได้แบบลูกสมุนไปแก้แค้นเธอนะ
อืม
ที่รอบที่แล้วพี่เชนได้มาใช่ไหมพี่
ใช่พอพี่มาแล้วพี่เจอเหมือนว่าเจอดวงวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ใช่
เหมือนทรมานมากเลยเหมือนเขาท้องแก่แล้ว พี่คิดว่านะเขาน่าจะ ปลุกดวงวิญญาณดวงเนี้ยเพื่อเป็นลูกสมุนนะแต่ผมไม่เจอแต่พี่ยังไม่เจอหมอผีกะเหรี่ยงคนนั้นนะ
ใช่ โอ้
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปหลบไปอยู่ที่ไหนหรือว่าเขากลับฝั่งพม่าหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ไง
คือไอ้หมอผีฝั่งพม่าอาจจะเป็นหมอผีชั่วนะ
ใช่
คือช่วงนี้ก็ผมก็ยังไม่หายดีนะพี่นะก็อาจจะพูดแบบ ยังพูดไม่ค่อยชัดนะพี่นะ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะ ไม่ไปฝั่งไหนนะ แต่ช่วงนี้ก็ถามว่า มีอะไรติดตัวมันก็มีนะพี่นะแต่ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเพราะพี่พอท่านอาจารย์ผมก็ได้ของให้ของไว้ติดตัวป้องกันตัวเองนะ คือผมมากับพี่เชียร์ปลอดภัยนะพี่
ใช่ตามมาเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมกับน้องหญิงเนี่ยจะเข้าไปที่ป่าช้าแล้วนะครับพี่ทุกคน
ใช่พี่
ที่ผมเจอหมอผีกะเหรี่ยงอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ
คือหนามด้วย
หนาว
เราเดินเราต้องระวังด้วยนะพี่
แต่ที่ตรงนี้ก็ ดวงวิญญาณเนี่ยผมมาครั้งก่อนนะครับเฮี้ยนมากเลยเหมือนว่าผมเจอดวงวิญญาณผู้หญิงคนนึง
ผมน่าจะมาเป็นครั้งแรกนะพี่นะ ผมได้ มาเป็นครั้งแรกเนี่ย
ไม่กินนะเข้าที่ป่าช้าแล้วใจเย็นทีนี้เฮ้ยเสียงแล้ววะ
ไม่เลยวะพี่ ยังไม่เลย
ใช่ และกินเหม็นเหมือนที่ผมมาครั้ง
อ๋อ
มากันได้
ไม่เลยวะพี่ คน
ขนลุกเลยนะพี่ปีนะดูดิ
ใช่
ขนผมลุกเลยนะนี่
กินเหม็นมากพี่ ไม่รู้ว่ากิน อะไรนะพี่นะ มันคือเดินเข้ามานี่คือกินเหม็นเลยนะ
แล้วบรรยากาศเป็นเงียบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เป็นไร
ไม้หักใส่พี่ เฮ้ยทุกคน
ตั้งสติก่อนนั่งสติก่อนอย่าไป
อยู่ดีไม้หักใส่ผมเลยนะ
ตั้งสติก่อนวินตั้งสติก่อน ตั้งสติดีๆ มา
คือแปลกมากพี่นะ
ก็น่ากลัวนะครับดูครับต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลย
คือแบบมันมีพวกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพี่ เขาเรียกว่าไอ้เนี่ย มันน่ากลัวมากๆเลยต้นไม้ใหญ่เนี่ย คือเดินเข้ามานี่คือสัมผัสได้เลยว่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะที่มันกิ่งไม้มันหักใส่ผมนะ
นี่นะน้องวินที่พี่มาพิสูจน์วันนั้นอ่ะ เนี่ยเจอดวงวิญญาณผู้หญิงใหญ่อยู่ตรงนั้นอ่ะเดินบริเวณเนี้ย
อ๋ออ๋อ
ดูดิครับต้นไม้เถา
ใช่ถาวรเยอะมากเลยนะพี่นะ
วันจะ เยอะมากนะพี่ เฮ้ยกล้องเป็นไรวะ เฮ้ยกล้องเป็นไรวะน้องวิน
ก็ ไม่ได้พี่
เฮ้ยปิดไฟดิปิดไฟดิ เฮ้ยกล้องเป็นไรวะ
คุณดูกล้องพี่เชนจะเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
คุณกล้องพี่เชนก็เป็นไรไม่รู้นะพี่นะ หายยังพี่
ดูนี่ไง
มันเป็นไรวะ เดี๋ยวขอสักครู่นะ คนก็
ใช่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพี่ไม่รู้ว่า
เพราะอะไรเหมือนกัน เพราะมัวเมื่อกี้นะครับพี่ทุกคน
กล้องมันมัวแล้วแหละ คน
ก็กล้องผมก็ไม่ใช่ตัวนี้ผมก็มี
หายยังพี่น่าจะหายนะ
หาแล้วหาแล้วโอเค
คือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่อะไรอะไร
อะไรวะ
อะไรพี่อะไร เนี่ย อะไรพี่
เฮ้ยไฟแล้ววะวิน ไฟแล้ววะ
ไหนไหน
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไฟแล้ววะปิดไฟดิปิดไฟดิ
ไหนนะ เออ ไม่เห็นเลย
เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
เปิดไฟเปิดไฟ เฮ้ย
เฮ้ย เชน
ตาม เฮ้ยเสียงแล้วนะวิน เสียงเหมือนได้ยินเสียง
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เชนเฮ้ยใครวะพี่
เฮ้ย นี่แหละหมอผีคนนี้
เฮ้ย
พี่ที่คนหมอผีคนนี้นะ
คนนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
มันบอกว่าพี่ทำลายพี่เชน
พี่เด้ดอนนี่ฮะบ้ามันเลยนะบ้าเฮ้ยโอพี
นี่เกมมาตาละฮะ
มาทำไมต้องมาทำลายพิธีเขาด้วยนะพี่นะ
หมอพี่ไปทำอะไรพิธีมัน
ใช่
แล้วเมื่อพี่ไปทำอะไรให้มันอ๋อครับ
ดอยแต่สิ่งยาบ้านนี้เยี่ยมน้ำมันอ่านในชั่วโมงเก็บยเกี่ยวมอ โอ้เขาเป็นคนดีนะพี่ซีทุกคนดอนโอ้ลูกก็บยอมไม่บ้า บอกเขาเพิ่งมาจากฝั่งพม่านะครับเพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ไม่นานนะ
ทุกคนผมก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเรียกน้องวินน้องวิน
อะไรพี่
บ้ามันแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
น้องวิน
พี่ผมซื้อใครมา
น้องวินพาใครมา
ไม่ได้พาใครมาเลย
ท่านอาจารย์ท่านหมอผีบอกว่ามีผู้หญิงตามมาด้วยดู
อ๋อ
เฮ้ยขนลุกเลย
ผมว่าอุ้ยทุกคนผมขนลุกจริงนะผมว่า หนางไม้แน่ๆเลย เฮ้ยอยู่ดี เฮ้ยอยู่ดีท่านเอ้ยไม่ใช่ดิหมอพี่คนนี้มัน
ขอดูสิ
อีชื่อ เฮ้ย เฮ้ยพี่เชนพี่เชน เฮ้ย
น้องวิน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยใครหัวล้อวะพี่
เขาบอกว่าน้องวินมีคนตามมา
ใครอะพี่
พี่จะรู้เหรอเอ็งไปทำอะไรมันไม่ดีไม่ร้ายมา
ไอ้ไม่ใกล้นางไม้ไง
เอาแล้วอย่า
ที่พี่ไปพาผมไปแก้
ซึ่งตอนนี้นะพี่ซีทุกคนนะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแล้วนะ
เฮ้ย
หมอผีกะเหรี่ยงก็บอกว่าน้องวินอย่าอยู่ใกล้พี่ซึ่งตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าน้องวินเนี่ยเหมือนกับว่านางไม้ตามติดตัวอยู่ตลอดเลยนะพี่ซีนะ ดีที่ท่านหมอผีทักน้องวินมานะ
อ่า ได้ แล้วผมต้องทำไงเนี่ยพี่
บอกว่ามาอยู่คอวี มี เป็นอะไรบ้างมึงก็ ท่านหมอผีบอกว่าให้น้องวินเนี่ยไปใกล้ๆกับท่านหมอผีนะเดี๋ยวท่านหมอผีจะทำพิธีให้นะครับ
มันไม่ใช่เลยไปใช่ไหม
นี่ครับน้องวิน ท่านหมอผีบอกว่าไปใกล้เดี๋ยวท่านหมอผีจะทำพิธีให้
ได้พี่ คน
ซึ่งตอนนี้น้องวินก็เหมือนว่าโดนทำร้าย เหมือนว่าตามน้องวินอยู่ตลอดนะพี่ทีนะ ซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์ก็จะทำพิธีให้กับน้องวินนะ
ผู้เนี่ยคิดถึงนะ
ไม่ดี
เรื่องพูด
ไม่ดีเหรอ
นี่นะ
มาลู ไอ้ทำบ้านเนี่ย เฮ้ย
นี่ครับพี่ซีทุกคนซึ่งท่านหมอผีก็ได้ทำพิธีแล้วนะครับว่าตอนเนี้ยน้องวิน
หาโท
เหมือนกับน้องวิน
ชูบมือหาโท
โดน ไม้ ตามติดตัวอยู่ขึ้นคออยู่ตลอดเลยพี่
ที่น่ะ หาโท ทอ
ท่านหมอผีคนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนดีนะพี่ซี
บูทู กิน了老呢，你不来你กิน了老，你对呢，侬妈的叫这个，那个对，你听你要的，哎，别路。
เฮ้ยพี่เชน พี่เชนช่วยผมด้วยพี่
อะไร พี่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
พี่เชน
我给你。
พี่เชนพี่เชนช่วยผมด้วย
น้องวินตั้งสติไว้เดี๋ยวก็หาย
พี่เชน พี่เชนช่วยผมด้วย
那么的呀，啊啊啊！么的呀？啊，么的呀？何处？
เป็นไงบ้างน้องวิน น้องควาคิดซุ้งนี่
我哩。
น้องควาคิดซุ้งนี่ เลิกกับบ้านไอ้ตาคน
ที่นี่เลยมาเมื่อบ้ามันอยู่ปุ่นนี่เนี่ยนะ อาจารย์มาเมื่อมันอยู่ปุ่นนี่
อาจารย์เลยคือเรามือดึกมาแล้วมือกันในหาโพล เขาถามหาว่าทำไมน้องวินเป็นโดนอะไรมานะพี่ตีนะผมก็ว่าน้องวินเนี่ยเหมือนกับว่าไปตามหาท่านหญิงเพชรนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาละพี่สี่คนซึ่งตอนนี้ท่านตอนนี้
那这把的妈妈有木有的来的呢，
ก็ท่านหมอผีบอก
就对呢对呢。
หมอผีก็เรียกมาว่าอย่าไปยุ่งกับท่านหญิงเพชรอย่าไปตามหาท่านหญิงเพชรเดี๋ยวมันจะเกิด
那么个呢，天天这里我可讲没个，
มี
啊，这得给么牛吧？
เขาบอกว่าท่านหญิงเพชรไม่ใช่คนนะพี่ซีนะท่านหมอผีบอกมาแล้วนะท่านหมอผีก็เรียกเหมือนว่าเขาสัมผัสได้นะครับพี่ซี
你这把来找了，那么个的吧？
เขาบอกว่าเรา
你这里找到了，你这个来个你这咋的木呢呢？
อย่าไปยุ่งถ้าไปยุ่งอ่ะเดี๋ยวเหมือนว่าเราจะทิ้งชีวิตเขาไว้กับที่ตรงนั้นนะครับที่ป่าเหมือนกับว่าที่วัดล้างนะพี่ซีนะเพราะพวกผมดีที่พวกผมได้มาเจอท่านหมอผีก็เรียงนะเขาผม
哇！今天肯定别别了，你阿的屁吧？
มี
เฮ้ย
เขาไม่ไหนวะ น้องวินกลับก่อนดีกว่าไปฉายพี่ก็จับดับแล้วเนี่ย
ไปเลย นี่มันยังไง ทุกคนเอาไงดีวะพี่
ไปเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนดีกว่า
เป็นใจ
ไปใจดีไปฉายผมก็เหมือนเขาจะดับนะพี่ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับนะพี่นะเพราะตอนนี้มันก็เริ่มดึกแล้ว ก็ผมก็ดีใจนะครับที่ผมได้มาเจอท่านอาจารย์หมอผีนะหมอผีก็เลี้ยงถือว่า
พี่
เขาน่าจะเป็นคนดี
แล้วทางไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยหาทางออกก่อน เหมือนป่าช้าเนี่ยมันจะปิดทางให้เราเบาเนี่ย ไปรีบเดินทางกลับก่อนดีกว่า
ทางไหนผมไม่รู้เลยพี่
ตามพี่มาเลย
พี่นำเลยนะ
ตามมา
พี่รู้ว่าผมไม่รู้เนี่ย
พอพี่ซีนะเพราะตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้องยินไปหาทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะตอนนี้เหมือนว่ามันดึกมากแล้วเดี๋ยว พอเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเพราะตอนนี้ทางก็ยาวไกลมากเฮ้ย
เป็นอะไร
น้องวินดีขึ้นยัง
ดูแล้ว
ดีขึ้นแล้วใช่ปะ
ใช่
แต่ตอนนี้น้องวิน
ไม่เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นอะไรแค่ ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์มันทักอะไรผม ไม่ใช่ท่านอาจารย์ไอ้หมอผี คือมันบอกว่า
เฮ้ยทำไมมันลบมันโหนดวะ
อันนี้ปะ
ขอโทษทีนะครับ ก็น้องวินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะการเริ่มจะดีขึ้นแล้วตั้งแต่หมอผีได้เรื่องได้ทำพิธีเยี่ยมของเราเหมือนกับว่าเหมือนนางไม้นะเหมือนกับว่าตามเขาตลอดเลยนะพี่ทีนะ
ใช่พี่ มันตามผมมาตลอดเลย
ดีที่พี่พาเองมานะน้องวิน
ไม่คือผมก็ไม่รู้ว่ามันตามผมมาไง
ก็ใช่ไงพี่พาเองมาดีแล้วดีที่หมอผีกะเหลี่ยงเนี่ยช
ท่านอาจารย์ ใช่ มัน่ทักไว้ก่อนไง
วยเราไว้ ใช่ถ้าไม่งั้นอ่ะน้องวินก็จะ เจ็บคอออแอดตรงอย่างนี้ตลอดไปนะ
มันบอกว่า มีขี้คอผมไง ไอ้นางไม้น่ะ
ก็เอางี้นะพี่ซีนะก็ยังไงก็ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยและอย่างคนนี้ก็ผมกับน้องวินเนี่ยจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะเพราะต้องเดินทางยาวไกลมากเลยนะพี่ซีทุกคนก็ยังไงก็ผมขอฝากพี่ซีทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ
อื้อหือ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ